สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสอาจจะสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ และยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวพฤษภเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Lover ค่ะ ไพ่2ไม้เท้านะคะ ไพ่1ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่3อ๋อไม่ใช่3 4 4ดาบนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะอ๋อขอโทษค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ มีชาวธาตุไฟด้วยนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่แอบรัก แอบชอบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ 2 เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่าง ระยะทางนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ทำให้เราและเขา จะเจอกันแต่ละทีจะคุยกันแต่ละครั้ง มันก็ดูแบบ ยากลำบากดูมีอุปสรรคนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวพฤษภบางคนเนี่ยอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ หยุดชะงักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่โฮกันไว้ก่อน เหมือนกับมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ มีการมีงาน มีนู่นมีนี่ที่ต้องทำนะคะ แล้วในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันมีปัญหา แล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะแก้ตอนนี้ หรือว่าแก้ไปก็ แก้ไม่ได้ ก็เลยต้องพักไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้ มีเหมือนกันนะคะ หรือชาวพฤษภบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดนะคะ เป็นรักสามเศร้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัวเลือกทางเลือกเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ไพ่8ไม้เท้านะคะ ไพ่ คิงถือไม้คิงถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่8ดาบนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third เนาะความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ ยังมีความอึดอัดนะคะ ยังรู้สึกอึดอัด ยังรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ การจะสื่อสารการจะพูดอะไรออกไปก็รู้สึกแบบ พูดได้ไม่หมด พูดได้ไม่ชัดนะคะ น้ำท่วมปากบ้างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เกิดบรรยากาศมาคุนะคะ ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องราวของระยะทางนะคะ ระยะเวลานะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังมีการสื่อสารกันอยู่ แต่มันก็นิ่งๆกันนะคะ เหมือนกับยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่าที่เป็นอยู่ นะคะ ระยะเวลามันคืบหน้าก็จริงแต่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ การพัฒนาความสัมพันธ์มันก็ยังไปไม่ถึงไหนนะคะ มันก็จะนิ่งๆทรงๆนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะคะ อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวพฤษภก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น คนที่คุณคิดถึงค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่10ดาบ ชาวราศีมิถุน ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอโทษทีไม่พูดชาวมิถุนบ่อยมากนะคะ พูดผิดบ่อยมากขออภัยนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คนคนนั้นเนาะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ คุณอยากสื่อสารค่ะ คุณอยากพูดคุย คุณอยากแก้ไขปัญหา แต่มันเหมือนกับทุกครั้งทุกทีที่คุณเสนอหรือว่าที่คุณพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เหมือนกับเขาไม่ค่อยรับฟังคุณเท่าไหร่ นะคะ เหมือนกับเขาทำหูทวนลม เหมือนกับเขาแบบทำมึนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ คุณก็รู้สึกเบื่อๆเซ็งๆอยู่เหมือนกัน แต่คุณไม่อยากติดค้างอะไรอ่ะ คุณอยากเคลียร์ให้จบ คุณอยากพูดให้หมดนะคะ มันเป็นความอึดอัดที่อยู่ในใจที่คุณอยากจะระบายออกมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะ ของคนที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Emperor ค่ะ <coughs> ไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ High Priestess นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คนที่คุณคิดถึงคนคนนั้นอาจจะเป็นชาววันพุธนะคะ มีชาววันจันทร์ด้วย มีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังอยากที่จะสื่อสาร อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป แต่เขาก็ยังไม่กล้าหรือไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ถ้าหากว่าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ด ความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นเนาะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเปิดเผยนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะ ก็คือไม่เปิดเผยแต่ก็ไม่ปล่อยไป แต่ก็ อยากให้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่แฮงแมนค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่เอ็มเพรส และเป็นไพ่3ถ้วย ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ มารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้คืบไปมากไปกว่านี้แล้วแหละนะ จะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะสื่อสาร ถ้าหากว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง ไม่ได้เป็นไปตามแผน ไม่ได้เป็นไปตามที่เราจะยอมรับได้นะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็หันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่คืบหน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เหนือสิ่งใดคือจะมีการพูดคุยนะคะ ดังนั้นการตัดสินใจ ก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ และเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่าจงสังเกต จงดู จงมีสติมากกว่าที่จะพูดที่จะโวยวายนะคะ สังเกตดูค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ตัวคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ขนาดไหน คุณภูมิใจไหมที่ตัวเองเป็นตัวเองในเวอร์ชันนี้นะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข ไม่ได้ทำให้คุณแบบเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ คุณน่าจะตัดสินใจได้เนาะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวพฤษภนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ